แค่แดน เพื่อนๆรู้ไหมคะว่านี่คืออะไร ดูดิเพื่อนๆขนาดกระทัดรัดมากเลย อันนี้คือขาตั้งกล้องนะ หรือถ้าใครสะดวกจะเป็นไม้เซลฟี่ก็ได้ ใช้งานง่ายๆสะดวกสบายค่ะ ตรงนี้จะเป็นที่จับโทรศัพท์นะคะ เพื่อนๆดูนี่ ป๊าด หมุนได้อะ ปรับได้เลยค่ะ ปรับองศาได้สบายๆเลย ส่วนขามันนะ นี่ ง่ายๆ อันนี้เรารีวิวให้ดูแบบสั้นๆก่อน ปึ๊บ นี่ เพื่อนๆดูดิ ตัวช่วยในการถ่ายคลิป เลิศอะ ตัวนี้มีบลูทูธด้วยนะ นี่ สามารถแกะออกมาใช้ได้เลยเวลาเราตั้งกล้องไกลๆ เลิศ และที่สำคัญแปลงร่างเป็นไม้เซลฟี่ได้ด้วยนะคะ นั่น ยาวจนมองไม่เห็นอะไรแล้วค่ะ เห็นแต่ขามัน นี่เพื่อนๆ ถูกใจมากๆเลยค่ะ อันนี้เป็นรีวิวจากผู้ใช้จริงนะคะ สั่งมาใช้เองค่ะ เพราะว่าอันเก่ามันพัง ถ้าใครสนใจอยากจะสั่งมาใช้ กดที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยนะคะ